ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมีนี่ครับผม อันนี้คือนี่พี่น้องรู้จักกันไหมครับผม อันนี้คือประทัดภูเขาไฟใช่ไหมนี่ไงภูเขาไฟบินสี่นิ้วนะฮะ นี่แบบนี้นั่นแหละครับผม วันนี้ผมจะเอาตัวเนี้ยมาจุดใส่ในน้ำดูนะผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าจะดับหรือไม่นะผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินจอนมา โอเคนะผมมาอันดับแรกนะผมโอ้โหนี่ อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่วะลืมแล้ว <laughs> โอเคลืมราคาแล้วอ่ะซื้อเยอะครับผมซื้อเยอะเนาะก็เลยนี่ไง เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ภูเขาไฟนะผม นี่ เดี๋ยวเรามาจุดใส่ในน้ำดูกันนะผมว่าจะดับหรือไม่นะฮะนี่ นัดแรกนะผมเดี๋ยวเราจะขอทดลอง ให้ดู ตรงนี้กันก่อนนะฮะ ว่ามันจะขึ้นสูงแค่ไหนนะผมมาดูกันเลยวู้ ถอยใกล้ๆหน่อยนะ ติดไหมเฮ้ยติดว่ะ เอา โอ้โห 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 เอา ภูเขาไฟเป็นแบบนี้เลยฮะโอ้โหพี่น้อง โอ้โหผมคิดว่ามันจะเป็นแบบว่ายังไงนะ แบบจะเป็นฟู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 แบบนั้นนี่หว่า ตายแล้วจุดใส่น้ำดีนะเมื่อกี้ไม่พูดใส่หน้าผม ผมก็ไม่รู้นะผมว่ามันเป็นแบบนี้นะฮะ โอ้ อันตรายมากเลยนะฮะพี่น้องดูฮะคำเตือนอะไรต่างๆก็ สรุปคือนะ ภูเขาไฟแบบนี้จุดขึ้นบนท้องฟ้า ถ้างั้นเราเก็บไว้แล้วมาเล่นต่อ ในตอนกลางคืนดีกว่านะผมเพราะมันอันตรายมากเลย โห ไม่คิดเลยนะผมว่ามันจะเป็นแบบนี้นะฮะดูสิครับโอ้โหแผงกระดาษ โอ้โห สุดเจ๋งไปเลยภูเขาไฟบินเนาะเรียกว่าภูเขาไฟบินครับผมก็เลยเป็นแบบนี้นี่เองโอเค ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วผมไม่คิดว่าจะเล่นแบบนี้เนาะไป